สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพฤษภประจำวันที่ 31 พฤษภาคม ถึงวันที่ 6 มิถุนายน 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ชาวพฤษภมีโอกาสพบเจอกับความมั่นคงนะคะ ความสุข ความสำเร็จในชีวิตกำลังหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านเข้ามานะคะ ใครที่ตีบตันมานานอาจจะพบช่องทางที่ดี ลู่ทางที่ดีเข้ามาในชีวิต เป็นสัปดาห์ที่พบเจอเรื่องที่ผิดพลิกผันนะคะ หรือว่าเรื่องที่เราคิดว่าชวดไปแล้ว หรือว่าหมดโอกาสไปแล้ว ก็มีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะ มีโอกาสรีเทิร์นกลับมาทางด้านดีด้านร้ายนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องสร้างกรรมดีหรือว่าผลงานดีๆไว้เยอะๆนะคะ เรื่องการงานมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ ก็ถูกโฉลก ได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ ใครที่อยากเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนสายงานหางานใหม่ หรือกำลังสมัครงานใหม่อาจจะได้รับข่าวดี ได้โอกาสพบช่องทางใหม่นะคะ หรือว่าได้เริ่มงานในที่ใหม่ การเดินทางชาวพฤษภใครที่ต้องอยู่ไม่ติดที่นะคะ มีการโยกย้ายไปนู่นทีไปนี่ที อันนี้ก็ถือว่าจะนำมาซึ่งโชคลาภความสำเร็จเรื่องของการทำงานได้นะคะ การเงินมีเกณฑ์ได้รับมากกว่าจ่ายนะคะ สัปดาห์นี้โดยรวมชาวพฤษภมีโอกาสได้เก็บเงินเก็บทอง ถือว่าไม่เดือดร้อนเรื่องเงินนะคะ มีโชคมีลาภบางคนจะได้ถูกหวยรวยหุ้น หรือว่าเจอเรื่องฟุกๆ ได้รับของขวัญได้ของถูกใจเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ เรื่องของสุขภาพอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องธาตุลมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของฝุ่นควันบุหรี่นะคะ ต้องลดงดหรือว่าละเว้นนะคะ มีการดูแลรักษาสุขภาพออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ บางรายอาจจะมีเรื่องเจ็บตัวเล็กน้อยจากการเดินทางแบบนั้นก็อย่าประมาทนะคะ คนโสดมีเกณฑ์พบรักกระทันหันนะคะ พบรักจากทางไกล พบรักจากการเดินทางก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะมีรักห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ มีคนที่แอบปิ๊งแต่ว่าอยู่ห่างกัน หรือว่ามีเหตุให้ต้องห่างกัน ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ก็เป็นช่วงที่ราบรื่นดี บางคู่อาจจะมีเตรียมวางแผนเดินทางร่วมกัน หรือว่าปรับปรุงบ้าน หรือว่าซื้อที่ดินร่วมกันในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ